ค่ะคุณผู้ชมคะประเด็นต่อไปไปกันที่ข่าวต่างประเทศค่ะไปติดตามประเด็นประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะลงนามในคำสั่งคว่ำบาตรศาลอาญาระหว่างประเทศจากการสอบสวนสหรัฐและอิสราเอลเดี๋ยวไปติดตามข่าวนี้กันค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกานะคะว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหารคว่ำบาตรศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่าศาลอาญาโลกจากการละเมิดอำนาจด้วยการออกหมายจับนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำอิสราเอลนะคะฐานก่ออาชญากรรมสงครามและอาชญากรรมต่อมนุษยชาติในฉนวนกาซาค่ะ ขณะเดียวกันนะคะทรัมป์กล่าวว่า ICC ดำเนินการโดยปราศจากหลักฐานและความชอบธรรมในการสอบสวนสหรัฐและอิสราเอลหมายถึงการที่ศาลแห่งนี้สืบสวนสอบสวนทั้งสองประเทศในข้อหาอาชญากรรมสงครามจากภารกิจทางทหารของสหรัฐในอัฟกานิสถานและการทำสงครามของอิสราเอลในฉนวนกาซา ทั้งนี้นะคะคำสั่งคว่ำบาตรของทรัมป์จะเป็นการอายัดทรัพย์สินของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ ICC ที่มีอยู่ในสหรัฐค่ะและการห้ามบุคคลเหล่านั้นเดินทางเข้าสหรัฐนอกจากนี้นะคะคำสั่งยังครอบคลุมไปถึงสมาชิกในครอบครัวของเจ้าหน้าที่เหล่านั้นด้วยและบุคคลซึ่งให้ความสนับสนุน ICC ในการตรวจสอบสหรัฐและอิสราเอลค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะด้าน ICC ตอนนี้ก็ยังไม่มีความเห็นเรื่องนี้อย่างเป็นทางการค่ะ